สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินส้มตำกันนะคะ แต่ส้มตำของเจวันนี้นะคะ ไม่ได้ทำมาจากมะละกอนะคะ นี่ทำมาจากหัวโคลาบี้นะคะ นี่ก็จะใช้แทนมะละกอได้ดีมากเลยนะ เพราะบางครั้งอ่ะมะละกอก็ขาดตลาด บางครั้งมะละกอก็แพงนะคะ ส่วนหัวโคลาบี้เนี่ยมันถูกนะคะ รสชาติคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีความกรอบจืดเหมือนกันนะคะ แคบหมูนะคะ มีแคบหมู แล้วก็มีปูอัดนะคะ มีเรดีสนะคะ แล้วก็มีถั่ว อันนี้เจไม่แน่ใจเรียกว่าถั่วอะไรนะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันอืม กรอบมากนะคะ กรอบแทนมะละกอได้เลยนะคะ อืม อืม อร่อยนะคะ อืม อร่อยนะคะเจ๊หิวมากด้วย อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยนะคะ เมนูอย่างเงี้ยเป็นเมนูลดหุ่นได้เลยนะคะดูทุกอย่างเป็นผักหมดเลยนะคะก็เหลือแต่ปูอัดนะคะ พวกข้าวหมู อร่อย เรดีสนะคะ กินกับส้มตำกินกับ ลาบ กินกับ อืมน้ำพริกอร่อยมากค่ะ น้ำมัน อืม ใช้แทนมะละกอได้อร่อยมากค่ะ เผ็ดนะคะ อืม อร่อย เผ็ด เจ๊ก็ว่าใส่พริกสี่เม็ดนะคะ เหมือนเดิม สามถึงสี่ เม็ดนะ แต่วันนี้ เผ็ดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนส้มตำออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินขนุนกันต่อเนี่ยเจ๊ก็ซื้อมา อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่ามาวินชอบนะคะ กินก่อนมาวินเลยละกัน อืม อยู่ที่ไทยนะคะ มาวินอ่ะกินขนุนเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าวินอ่ะ ชอบมากนะคะ อืม ก็ใช้ได้นะ แต่ว่า มันยังไม่ อืม ไม่หวานมากนะคะ มันกรอบ เผ็ดมากๆอ่ะ อร่อยนะคะ เจกับมาวินน่ะ เป็นคนที่ เหมือนกับ ชอบกินผักผลไม้เหมือนกันนะคะ มาวินก็ชอบกินผลไม้นะ แล้วก็กินผัก บางทีอยู่ว่างก็กินแต่แอปเปิลการหยิบแครอทมากินกันเล่นๆอย่างนี้นะคะ อืม ก็เผ็ดค่ะ อร่อยแล้วก็อิ่มมากๆเลยนะ ส้มตำจากหัวโคลาบี้นะ ถ้าคนยังไม่เคยลองทานลองทำทานดูนะคะ คือใช้แทนมะละกอได้จริงๆ แล้วก็อร่อยกรอบมากๆเลยนะ งานวันนี้เดี๋ยวเจขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย